กลางคืนที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว และเสียงสายลมที่พัดผ่านพีระมิดเก่าแก่ ที่นั่น หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองคำ เธอไม่ใช่เพียงราชินี แต่เป็นผู้หญิงที่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของโลกได้ด้วยเสน่ห์เพียงรอยยิ้มเดียว เธอคือ คลีโอพัตรา ฟิโลพาเทอร์ ฟาโรห์องค์สุดท้ายแห่งอียิปต์ หญิงผู้ใช้ความงาม ความฉลาด และความกล้า เพื่อยื้อชีวิตของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แอฟริกา ให้คงอยู่ท่ามกลางแรงกดดันจากโรมัน มหาอำนาจโลกยุคนั้น แต่คำถามที่โลกยังคงถามถึงทุกวันนี้คือ เธอคือเหยื่อของโชคชะตา หรือคือผู้ควบคุมโชคชะตาเองกันแน่ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองพัน ปีก่อน อียิปต์อยู่ในช่วงปลายของราชวงศ์ปโตเลมี ราชวงศ์ที่สืบเชื้อสายมาจากกรีก ไม่ใช่ชาวอียิปต์แท้ แต่พวกเขาปกครองดินแดนแห่งแม่น้ำไนล์ด้วยอำนาจ ความมั่งคั่ง และการแย่งชิงภายในราชสำนักอย่างต่อเนื่อง ในวังอเล็กซานเดรีย เมืองศูนย์กลางแห่งปัญญาและศิลปะของโลกยุคนั้น เด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น ชื่อของเธอคือ คลีโอพัตรา ผู้ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นหญิงผู้พูดได้หลายภาษา และเข้าใจทั้งมนุษย์ และอำนาจอย่างลึกซึ้งกว่าผู้ใด คลีโอพัตราเรียนรู้ภาษากรีก อียิปต์ ซีเรีย ฮีบรู และอาราเมอิก เธอเข้าใจการพูดเพื่อชักจูงใจ เข้าใจศิลปะการโน้มน้าว และรู้ว่าความงามคืออาวุธที่ทรงพลังยิ่งกว่ากองทัพใด แต่ในขณะเดียวกัน ราชสำนักที่เธอเกิดมาก็เปี่ยมไปด้วยความอิจฉา การทรยศ และแผนลอบสังหาร เพราะแม้แต่พี่น้องร่วมสายเลือด ก็พร้อมจะหักหลังกันได้เพื่อแย่งบัลลังก์แห่งอียิปต์ เมื่อบิดาของเธอ ปโตเลมีที่ สิบสอง เสด็จสวรรคต คลีโอพัตราในวัยเพียง สิบแปด ปี ต้องขึ้นครองราชย์ร่วมกับน้องชาย ปโตเลมีที่ สิบสาม แต่สิ่งที่เริ่มต้นด้วยคำว่า ร่วม กลับจบลงด้วยคำว่า ศึก พระอนุชาพร้อมที่ปรึกษาในราชสำนัก ไม่ยอมให้หญิงสาวคนหนึ่งมามีอำนาจเหนือชาย และเมื่อข่าวการแย่งชิงอำนาจกระจายไปทั่ว อียิปต์จึงกลายเป็นสนามประลองระหว่างพี่น้อง พร้อมนั้นเอง จากอีกฟากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จักรวรรดิโรมันกำลังแผ่ขยายอำนาจเข้ามา และจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคลีโอพัตราไปตลอดกาล เธอจะเอาชีวิตรอดได้อย่างไร ในโลกที่ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์จะปกครอง แต่เธอกลับใช้เสน่ห์และสติปัญญาเป็นอาวุธ ที่แม้แต่นายพลโรมันยังต้องยอมสยบ นี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานราชินีผู้ล่อลวงทั้งโรมัน ตำนานของคลีโอพัตรา
ในโลกของราชวงศ์ปโตเลมี สายเลือดไม่ได้หมายถึงความผูกพัน แต่คือเดิมพันของอำนาจที่พร้อมหลั่งเลือดได้ทุกเมื่อ ปีนั้น อเล็กซานเดรีย เมืองหลวงแห่งอียิปต์ เต็มไปด้วยกลิ่นของความไม่ไว้วางใจ ราชินีสาววัยเพียง สิบแปด ปี ต้องปกครองร่วมกับน้องชายวัยเพียง สิบ ขวบ ปโตเลมีที่ สิบสาม แต่เบื้องหลังเด็กชายคนนั้นคือเหล่าที่ปรึกษาชายผู้หิวกระหายอำนาจ พวกเขาเห็นในตัวคลีโอพัตราไม่ใช่ราชินี แต่เป็นหญิงสาวที่ต้องถูกควบคุม คลีโอพัตรารู้ดีว่าเธอกำลังถูกล้อมไว้ในเกมการเมือง เธอถูกลดอำนาจ ถูกถอดจากเหรียญตรา ถูกลบพระนามจากเอกสารราชการ ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วเมืองว่า ราชินีสาวไม่คู่ควรกับบัลลังก์ และไม่นาน เธอถูกเนรเทศออกจากวัง คลีโอพัตราเดินทางไปทางตะวันออก สะสมกองกำลังเล็กๆ เธอไม่ได้หนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่หนีเพื่อกลับมา ในใจของหญิงสาวคนนั้นเต็มไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่น เธอรู้ดีว่าอียิปต์ไม่ใช่เพียงบ้านเกิดของเธอ แต่คือมรดกแห่งพระเจ้าที่เธอจะไม่ยอมให้ใครช่วงชิงไป ระหว่างนั้น โชคชะตาก็พาโรมันเข้ามาในเกมบัลลังก์อียิปต์ นายพลผู้ยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมัน จูเลียส ซีซาร์ เดินทางมาถึงอเล็กซานเดรียเพื่อจัดการข้อพิพาทราชบัลลังก์ ซีซาร์ในวัยกว่า ห้าสิบ ปี เคยผ่านสงครามมานับไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้เขาจะได้เจอศึกที่ไม่ต้องใช้อาวุธ กลางคืนวันหนึ่ง ในวังอเล็กซานเดรีย ประตูห้องพักของซีซ่าเปิดออกอย่างช้าๆ และมีพนักงานขนของสองคนหอบพรมขนาดใหญ่เข้ามา ไม่มีใครรู้ว่าในพรมผืนนั้นมีสิ่งใดซ่อนอยู่ และเมื่อพรมถูกคลี่ออก หญิงสาวร่างเล็กในชุดผ้าลินินอียิปต์โผล่ออกมาจากภายใน เธอก้มศีรษะเล็กน้อย ก่อนเอ่ยชื่อของตนเองด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจและอ่อนโยนในคราเดียวกัน ข้าคือ คลีโอพัตรา ฟิโลพาเทอร์ ซีซ่าลงหญิงสาวตรงหน้า ไม่ใช่ด้วยความหลงไหล แต่ด้วยความประทับใจในความกล้า เพราะเธอไม่ใช่คนที่เข้ามาขอความเมตตา แต่เข้ามาต่อรองอำนาจในฐานะผู้นำแห่งอียิปต์ คลีโอพัตราพูดถึงความวุ่นวายในอียิปต์ พูดถึงความจำเป็นที่ต้องมีผู้นำที่เข้มแข็ง และเธอพูดถึงสันติภาพด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งจนยากจะปฏิเสธ เธอไม่ได้อ้อนวอน เธอใช้เหตุผล ใช้สายตา และใช้ความมั่นใจ จนซีซ่าต้องยอมฟังอย่างตั้งใจ จากคืนนั้นเป็นต้นมา ชื่อของคลีโอพัตรา เริ่มก้องขึ้นในวังโรมัน เธอกลายเป็นมากกว่าราชินีผู้ถูกเนรเทศ แต่เป็นพันธมิตรที่โรมันต้องจับตา เธอรู้ดีว่าชายผู้ยิ่งใหญ่ต้องการสิ่งใด อำนาจ เกียรติ และความยิ่งใหญ่ และเธอจะมอบทุกอย่างนั้นให้ แลกกับสิ่งเดียว คือ บัลลังก์แห่งอียิปต์ เรื่องราวของหญิงสาวผู้ถูกเนรเทศกำลังจะกลายเป็นเรื่องราวของราชินีที่กุมอำนาจไว้ในทั้งสองข้าง หนึ่ง คือบัลลังก์อียิปต์ อีกหนึ่งคือหัวใจของจูเลียส ซีซาร์ นี่คือจุดเริ่มต้นของพันธมิตรแห่งอำนาจ ที่ประวัติศาสตร์จะจารึกไว้ตลอดกาล
รุ่งอรุณแห่งวันใหม่ ลุ่มแม่น้ำไนล์อาบไปด้วยแสงทองของดวงอาทิตย์ อเล็กซานเดรียกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผู้คนออกเดินทางไปยังตลาด เสียงเรือไม้กระทุบผืนน้ำดังแผ่วๆ แต่ในวังหลวงแห่งนี้มีบางสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล หญิงสาวที่เคยเป็นผู้ลี้ภัย บัดนี้กลับมายืนอยู่ในพระราชวังในฐานะราชินีแห่งอียิปต์ และข้างๆเธอคือชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งโรม จูเลียส ซีซาร์ สองอาณาจักร สองผู้นำ สองแรงปรารถนา ต่างมาพบกันในดินแดนแห่งแม่น้ำไนล์ คลีโอพัตราไม่ได้มองซีซ่าในฐานะผู้พิชิต แต่ในฐานะผู้ร่วมเกม เธอรู้ดีว่าชายผู้นี้ต้องการมากกว่าความงาม เขาต้องการความยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชื่อของเขาถูกจารึกตลอดกาล และนั่นเองคือสิ่งที่เธอจะมอบให้ คลีโอพัตราพาซีซ่าชมพระราชวัง ห้องสมุดอเล็กซานเดรียที่รวบรวมความรู้ของโลกโบราณ เอกสารจากกรีซ โรมัน และเปอร์เซีย วางเรียงรายเต็มชั้น กลิ่นกระดาษปาปิรัสและหมึกโบราณอบอวล เธอบอกเขาว่า ความรู้คือพลังที่ยั่งยืนกว่าดาบเล่มใด และในวันนั้นเอง ซีซ่าเริ่มมองเห็นอียิปต์ไม่ใช่เพียงอาณาจักรแห่งทะเลทราย แต่คือขุมพลังแห่งอารยธรรมที่จะทำให้เขาเหนือกว่าทุกคนในโรม ไม่นานนัก ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ก็กลายเป็นมากกว่าการเมือง พวกเขาใช้เวลาร่วมกันในเรือราชพิธี ล่องไปตามแม่น้ำไนล์ เรือไม้ยาวที่ตกแต่งด้วยทองและดอกบัว ธงผืนใหญ่ปลิวไหวเหนือกระแสน้ำ
คลีโอพัตราสวมชุดทองคำปักอัญมณี เธอยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือ ราวกับเทพีแห่งดวงอาทิตย์ และข้างเธอคือซีซ่า ชายผู้พิชิตโลกตะวันตก ในเวลานั้น ทั้งคู่เหมือนเป็นราชาและราชินีของโลกทั้งสองฟากฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน แต่ความสงบไม่เคยยืนยาวในประวัติศาสตร์ เพราะเมื่ออำนาจรวมกันศัตรูก็เพิ่มขึ้น ขุนนางบางกลุ่มในโรมเริ่มไม่พอใจ พวกเขากล่าวหาซีซ่าว่าหลงมัวเมาในอียิปต์ และกล่าวหาคลีโอพัตราว่าใช้เสน่ห์ทำลายผู้นำของพวกเขา ข่าวลือแพร่สะพัดจากอเล็กซานเดรียถึงกรุงโรม ภาพของราชินีอียิปต์กลายเป็นปีศาจสาวในสายตาของชนชั้นสูงโรมัน แต่ในขณะเดียวกันสำหรับประชาชนอียิปต์ คลีโอพัตรากลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการฟื้นคืนอำนาจ เธอพูดกับประชาชนเป็นภาษาของพวกเขา เดินทางออกจากวังไปพบชาวนา ช่างฝีมือและนักบวชด้วยตนเอง ไม่มีฟาโรห์องค์ใดในราชวงศ์กรีกก่อนหน้าเธอที่เข้าใจหัวใจของชาวอียิปต์เท่ากับเธออีกแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ข่าวใหญ่จากโรมก็เดินทางมาถึง ซีซ่าต้องกลับไปจัดการความวุ่นวายทางการเมือง แต่เขาไม่ได้ไปคนเดียว เพราะคลีโอพัตราและลูกชายของเธอ ซีซาเรียนจะตามไปด้วย ราชินีอียิปต์ในชุดผ้าขาวปักทอง เดินทางเข้าสู่กรุงโรม พร้อมขบวนอัญเชิญรูปปั้นเทพีไอซิส เพื่อประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า อียิปต์และโรมจะเป็นพันธมิตรที่ไม่มีใครล้มได้ ในกรุงโรม คลีโอพัตรากลายเป็นศูนย์กลางของทุกสายตา เธอเดินทางด้วยความสง่างาม เฉลียวฉลาดและเยือกเย็น หญิงสาวผู้พูดได้หลายภาษา ใช้สายตาและคำพูดเป็นอาวุธ ในขณะที่ชนชั้นสูงบางคนเกลียดชัง ประชาชนกลับหลงไหลในความงดงามและความลึกลับของเธอ เธอไม่ได้เพียงแต่เป็นแขกจากต่างแดน แต่คือผู้ท้าทายระเบียบของโลกตะวันตก หญิงที่กล้าท้าชนกับโครงสร้างอำนาจของชาย แต่ความรุ่งโรจน์นั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะโรมคือเมืองแห่งดาบและการทรยศ และผู้ชายที่ชื่อจูเลียส ซีซาร์แม้ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่อาจหนีเงาของความอิจฉา วันที่ สิบห้า มีนาคม ปี สี่สิบสี่ ก่อนคริสตศักราช ซีซ่าเดินเข้าสู่ที่ประชุมวุฒิสภา เสียงฝีเท้าเงียบกริบ และในวินาทีนั้นเอง ดาบนับสิบก็พุ่งเข้าหาเขา Et tu Brute เสียงสุดท้ายของชายผู้ยิ่งใหญ่ดังขึ้น ก่อนร่างของเขาจะล้มลงกลางพื้นหินเย็นเฉียบ ข่าวการลอบสังหารเดินทางกลับสู่อเล็กซานเดรีย เมื่อคลีโอพัตราได้ยิน เธอไม่ร้องไห้ แต่เพียงกล่าวเบาๆว่า อียิปต์ต้องยืนอยู่ได้แม้ไม่มีเขา
หญิงสาวผู้เคยใช้หัวใจควบคุมโลก บัดนี้ต้องใช้สติปัญญาควบคุมชะตาตนเอง เธอกลับสู่อียิปต์พร้อมบุตรชาย และเตรียมรับศึกครั้งใหม่จากโรม เพราะหลังซีซ่าล้มลง โรมไม่ได้สงบ แต่กำลังเข้าสู่สงครามแห่งทายาทอำนาจ และในสงครามนั้นจะมีชายอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น และกลายเป็นทั้งรักและหายนะของคลีโอพัตรา
หลังการตายของจูเลียส ซีซาร์ โลกของโรมันแตกออกเป็นสิ่งเสี่ยง ไม่มีใครรู้ว่าใครจะขึ้นมาครองอำนาจต่อจากชายผู้ยิ่งใหญ่คนนั้น และในเงามืดของความวุ่นวาย มีสามชายที่ก้าวขึ้นมาชิงบัลลังก์แห่งโรม หนึ่งในนั้นคือมาร์ก แอนโทนี นายพลผู้เกรียงไกร ผู้เคยเป็นทั้งเพื่อนร่วมศึกและเพื่อนร่วมใจของซีซาร์ มาร์ก แอนโทนีเป็นชายที่ต่างจากซีซาร์โดยสิ้นเชิง ถ้าซีซาร์คือนักการเมืองผู้เยือกเย็นและเฉียบแหลม แอนโทนีคือนักรบผู้เต็มไปด้วยอารมณ์และไฟแห่งชีวิต เขาไม่กลัวใคร ไม่เกรงอำนาจ แต่ก็เต็มไปด้วยความหลงใหลและความปรารถนาที่ไม่อาจควบคุมได้ หลายปีผ่านไปหลังซีซ่าล้มลง คลีโอพัตรายังปกครองอียิปต์อย่างสง่างาม แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เพราะโรมันยังคงจ้องจับตา วันหนึ่ง ข่าวจากโรมก็เดินทางมาถึง มาร์ก แอนโทนี นายพลผู้ยิ่งใหญ่กำลังจะมาเยือนอียิปต์เพื่อเรียกเก็บภาษีและตรวจสอบความจงรักภักดีของราชินี แต่สำหรับคลีโอพัตรา เธอเห็นมากกว่านั้น เธอเห็นโอกาส โอกาสที่จะรักษาอำนาจของอียิปต์ไว้ และบางทีอาจจะมากกว่านั้น ค่ำวันนั้น แม่น้ำไนล์ส่องประกายด้วยแสงคบไฟนับพัน เรือราชพิธีของคลีโอพัตราลอยเข้ามาในท่าเรือเมืองทาซาส เรือสีทองประดับด้วยดอกบัวและผ้าไหมโบกไหว กลิ่นน้ำมันหอมและดอกไม้โบราณอบอวลไปทั่วลำน้ำ เธอนั่งอยู่กลางเรือในชุดสีทอง ศีรษะประดับมงกุฎรูปงูแอสป์ สัญลักษณ์ของฟาโรห์ เสียงพิณ เสียงกลอง เสียงเครื่องสายโบราณ ประสานกันราวบทเพลงแห่งเทพเจ้า และเมื่อเรือเทียบท่า ชายผู้แข็งแกร่งที่สุดของโรม ก็ไม่อาจละสายตาได้เลย มาร์ก แอนโทนี มองเห็นคลีโอพัตราไม่ใช่เพียงราชินี แต่คือพลังที่ไม่มีใครต่อต้านได้
เธอไม่ได้ยกตนเหนือกว่า แต่พูดกับเขาในฐานะเท่ากัน และยิ่งพูด เขายิ่งรู้ว่า หญิงคนนี้ไม่เหมือนใครในโลก คลีโอพัตรารู้ดีว่า ความรักเป็นเครื่องมือทางอำนาจ แต่ในครั้งนี้ เธอเองก็รู้สึกถึงเปลวไฟที่ลุกขึ้นในใจของเธอเช่นกัน จากวันนั้นทั้งสองอยู่ด้วยกันแทบทุกคืน ร่วมดื่มไวน์เล่นหมากรุก สนทนาเรื่องโลกและอำนาจ เธอสอนเขาภาษากรีก ส่วนเขาสอนเธอเรื่องสงคราม ในวังอเล็กซานเดรีย เสียงหัวเราะของพวกเขาก้องไปทั่วห้องโถง และทุกคนรู้ว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาโลก แต่ในโรม ข่าวลือเรื่องความรักต้องห้าม ระหว่างนายพลกับราชินีแพร่สะพัด ประชาชนเริ่มกล่าวหาว่า แอนโทนีทรยศต่อโรม และตกอยู่ในมนต์สะกดของหญิงต่างชาติ ขณะเดียวกัน ออกเตเวียน หลานชายบุญธรรมของซีซ่า เริ่มรวมอำนาจของตน และใช้ข่าวลือนี้เป็นอาวุธทางการเมือง เพื่อทำลายศัตรูที่ชื่อว่าแอนโทนี มาร์ก แอนโทนีจึงตัดสินใจทำสิ่งที่เปลี่ยนโลกอีกครั้ง เขาประกาศว่า อียิปต์คือพันธมิตรของโรมันตะวันออก และแต่งตั้งลูกของตนกับคลีโอพัตราให้ปกครองดินแดนต่างๆ การตัดสินใจนั้นเท่ากับการตัดขาดจากโรมอย่างถาวร และเมื่อข่าวไปถึงหูออกเตเวียน เขาประกาศในทันทีว่า มาร์ก แอนโทนีคือคนทรยศต่อโรม โรมเตรียมกองทัพ อียิปต์ก็เช่นกัน คลีโอพัตราและแอนโทนีนำกองเรือเข้าสู่สงคราม ธงสีทองของอียิปต์โบกสะบัดเหนือผืนน้ำ เรือรบจำนวนมหาศาลเตรียมชนกับกองทัพของออกเทเวียน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของศึกที่โลกจดจำ ยุทธการที่แอคเทียม ทะเลสีเทาเข้ม ลมพัดแรง เรือรบของอียิปต์และโรมประจันหน้ากันกลางทะเลเอเดรียติก เสียงแตรสงครามดังขึ้น เหล็กปะทะเหล็ก ไฟส่องประกายกลางทะเลเดือด มาร์ก แอนโทนีต่อสู้อย่างสุดชีวิต แต่การทรยศภายในกองทัพทำให้ทุกอย่างพังทลาย เรืออียิปต์หลายลำหนีออกจากแนวรบ คลีโอพัตราเห็นสถานการณ์เลวร้าย จึงสั่งให้เรือของตนถอยกลับเพื่อรักษาชีวิตและอาณาจักร แต่สำหรับแอนโทนีมันไม่ใช่เพียงการถอยทัพ มันคือการแตกสลายของเกียรติยศ เขาเชื่อว่าคลีโอพัตราทอดทิ้งเขา แต่ความจริงแล้ว เธอถอยเพื่อรักษาเขาไว้ แต่ทุกอย่างสายเกินไป สงครามจบลงด้วยชัยชนะของออกเตเวียน และชื่อของแอนโทนีถูกตราเป็นว่าคนทรยศต่อโรม ทั้งสองกลับสู่อเล็กซานเดรีย เมืองที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ บัดนี้กลายเป็นเมืองแห่งความเงียบสงัด เพียงเสียงคลื่นไนล์ที่ซัดเข้าฝั่ง เหมือนเสียงเตือนใจของโชคชะตา กลางคืนในอเล็กซานเดรียเงียบงัน เมืองที่เคยสว่างไสวด้วยแสงตะเกียงและเสียงงานเลี้ยง บัดนี้เหลือเพียงเงาของความพ่ายแพ้ ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ลมร้อนพัดผ่านวังที่เคยรุ่งเรือง เสียงธงของราชวงศ์ปลิวไหว ราวเสียงร่ำไห้ของอียิปต์ทั้งประเทศ ราชินีผู้เคยยิ่งใหญ่กำลังรอเผชิญหน้ากับชายคนสุดท้ายที่เธอไม่อาจเอาชนะได้ ออกตาเวียน จักรพรรดิคนแรกแห่งโรมัน หลังยุทธการแอคเทียม พลังของโรม กวาดล้างทุกอย่างที่เหลือในอียิปต์ มาร์ก แอนโทนีหนีมาพร้อมกองกำลังที่แตกพ่าย หัวใจของชายผู้ยิ่งใหญ่ แตกละเอียดไม่ต่างจากอาณาจักรที่เขาสู้เพื่อปกป้อง เมื่อได้ข่าวว่าคลีโอพัตราถูกจับ เขาเข้าใจผิด คิดว่าเธอตายแล้ว เขาชักดาบแทงอกตนเอง เลือดแดงเข้มไหลอาบชุดเกราะของนักรบผู้ภักดี แต่ก่อนจะสิ้นลมหายใจ เขาได้รู้ความจริงว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ทหารของคลีโอพัตรารีบอุ้มร่างของเขามายังห้องใต้ดินของวัง ราชินีในชุดสีดำยืนรออยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอโอบเขาไว้ในอ้อมแขน เลือดของเขาเปรอะเต็มมือของเธอ แอนโทนีมองเธอครั้งสุดท้าย และพูดเพียงว่า จงอย่ายอมแพ้ต่อพวกเขา อย่าให้โรมเห็นน้ำตาของเจ้า จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง รุ่งเช้า วังอเล็กซานเดรียถูกปิดเงียบ คลีโอพัตรานั่งอยู่เพียงลำพังในห้องหินสลักรูปเทพีไอซิส ข้างหน้าคือโลงทองคำของแอนโทนี และข้างหลังคือเสียงกองทัพโรมที่กำลังเข้าใกล้ทุกขณะ เธอรู้ดีว่านี่คือจุดจบ แต่ไม่ใช่จุดจบที่เธอจะยอมให้พวกเขากำหนดให้ ออกตาเวียน ชายหนุ่มผู้ทะเยอทะยานและเยือกเย็น ก้าวเข้าสู่วังอียิปต์ด้วยสายตาที่ไม่หลงไหล ไม่โกรธ ไม่กลัว แต่เต็มไปด้วยความคำนวณ เขาไม่ได้มองเธอเป็นศัตรู แต่เป็นรางวัลแห่งชัยชนะที่จะประกาศต่อโลกว่า โรมยิ่งใหญ่เหนือทุกอารยธรรม เขาพูดกับเธอว่า จงยอมจำนน และข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่คลีโอพัตรายิ้ม ยิ้มแบบที่ออกตาเวียนไม่เข้าใจเลยสักนิด คืนนั้นเธอขอเวลาเพียงหนึ่งคืนเพื่อเตรียมตัวสำหรับการยอมจำนนในวันรุ่งขึ้น แต่แท้จริงแล้ว เธอเตรียมสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น การจากไปในฐานะราชินี เธอสวมชุดสีทองประดับอัญมณี สวมมงกุฎงูเห่า สัญลักษณ์ของฟาโรห์ทุกพระองค์ เธอเรียกสาวใช้สองคนที่ภักดีที่สุดมาหา และสั่งให้พวกเขานำตะกร้าดอกไม้เข้ามาในห้อง ในตะกร้านั้นมีงูเห่าแอสตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ท่ามกลางกลีบดอกไม้ เธอพูดเบาๆว่า งูนี้คือทูตของเทพีไอซิส ข้าจะกลับไปยังอาณาจักรของฟาโรห์ในแบบที่ข้าเลือกเอง เธอวางงูลงบนแขนขวา มันกัดเพียงครั้งเดียว เงียบและรวดเร็ว เลือดของราชินีไหลช้าๆ แต่ใบหน้าเธอยังสงบ ราวกับกำลังเข้าสู่การหลับไหลนิรันดร์ รุ่งเช้า ออกตาเวียนเดินเข้ามาในห้อง เห็นร่างของราชินีเอนพิงอยู่ข้างบัลลังก์ ริมฝีปากยังมีรอยยิ้มจางๆ ไม่มีใครรู้ว่า เธอยิ้มให้ความตาย หรือยิ้มเพราะชนะ เพราะแม้โรมจะพิชิตอียิปต์ได้ แต่ไม่มีใครพิชิตจิตใจของคลีโอพัตราได้เลย หลังจากนั้นไม่นาน ออกตาเวียนกลับสู่โรม และกลายเป็นจักรพรรดิออกัสตัส ผู้ก่อตั้งจักรวรรดิโรมัน ในขณะที่อียิปต์ก็กลายเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งภายใต้โรมัน แต่ในความทรงจำของโลก ชื่อของคลีโอพัตรายังคงอยู่ในฐานะหญิงที่ทั้งงดงาม ฉลาด และกล้าหาญที่สุดในประวัติศาสตร์
หากเราปิดตาแล้วปล่อยให้สายลมพัดพาเราไปไกล ไกลออกไป เหนือทะเลทรายอียิปต์ คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงกระซิบของหญิงคนหนึ่งที่โลกไม่เคยลืมชื่อ คลีโอพัตรา หลายพันปีผ่านไป หลังจากวันที่เธอจากโลกนี้ไป อาณาจักรล่มสลาย วังถูกกลืนหายใต้ผืนทราย แต่ชื่อของเธอกลับไม่เคยจางหาย นักประวัติศาสตร์ยุคใหม่ค้นหาเอกสาร นักโบราณคดีขุดซากปราสาทใต้แม่น้ำ นักจิตวิทยาศึกษาความคิดของเธอ และทุกครั้งที่มีใครกล่าวถึงคำว่าอำนาจของสตรี ชื่อแรกที่ถูกเอ่ยออกมา คือคลีโอพัตรา แม้เธอจะถูกเขียนในประวัติศาสตร์โรมันว่าหญิงล่อลวง แต่ในความจริง เธอคือนักปกครองที่เข้าใจการเมืองลึกซึ้งยิ่งกว่าชายใด ในยุคที่ผู้หญิงแทบไม่มีเสียง คลีโอพัตรากลับใช้ปัญญาและวางแผนนำอาณาจักรที่ใกล้พังกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
เธอพูดได้หลายภาษา รู้จักวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการแพทย์ เธอไม่ได้สู้ด้วยกำลัง แต่สู้ด้วยสมองและเสน่ห์ที่มากกว่าแค่รูปลักษณ์ ในโลกยุคใหม่ คลีโอพัตรากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเสรีภาพของผู้หญิง เธอคือสตรีที่เลือกเส้นทางชีวิตเอง ไม่ยอมให้ใครมาบังคับ ไม่ว่าจะเป็นชายจากโรม หรือเทพจากสวรรค์ ภาพของเธอถูกวาดในจิตรกรรมยุคเรเนซองส์ ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ บทละครและบทกวีมากมาย จากจูเลียส ซีซาร์ถึงวิลเลียม เชคสเปียร์ ไม่มีใครลืมความงามและปัญญาของเธอได้เลย แต่เหนือสิ่งอื่นใด มรดกที่แท้จริงของคลีโอพัตรา ไม่ใช่ทองคำหรือวังของฟาโรห์ แต่มันคือ พลังของการเลือกชะตาตนเอง ในยุคที่ผู้หญิงถูกจำกัดด้วยกรอบ เธอกลับกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ เธอรักด้วยหัวใจของราชินี เธอสู้ด้วยสมองของนักการเมือง และเธอตายด้วยศักดิ์ศรีของฟาโรห์ เวลาผ่านไปกว่า สองพัน ปี ยังมีผู้คนเดินทางมาที่อียิปต์เพื่อหาว่าร่างของเธออยู่ที่ไหน บางคนบอกว่าถูกฝังไว้กับมาร์ก แอนโทนี บางคนเชื่อว่าถูกเทพีไอซิสพาไปสู่แดนแห่งนิรันดร์ แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด ชื่อของคลีโอพัตราได้กลายเป็นอมตะไปแล้ว คลีโอพัตราไม่ใช่แค่เรื่องราวของหญิงงามผู้ชาญฉลาด แต่คือตำนานของความเป็นมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความรัก ความกลัว ความสูญเสีย และการยืนหยัดแม้โลกทั้งใบจะหันหลังให้ เธอสอนให้เรารู้ว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การครอบครองโลก แต่อยู่ที่การควบคุมหัวใจตนเอง แม้วันนี้อียิปต์จะเหลือเพียงซากหิน แต่เสียงของคลีโอพัตรายังลอยอยู่ในสายลม เธอไม่ได้ตายไปพร้อมงูเห่า เธอยังอยู่ในตำนานทุกบทที่กล่าวถึงเธอ ราชินีแห่งไนล์ ผู้ที่โลกไม่เคยลืม ถ้าคุณชอบเรื่องราวของคลีโอพัตรา ราชินีผู้ล่อลวงทั้งโรมัน อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ครับ แล้วพบกันในเรื่องหน้า